สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่คุณฉุยแชนแนลช่องของคอบอลตัวจริง กลับมาเจอกันอีกครั้งครับในช่วงเดินลงสนามเวอร์ชั่นก่อติดศึกยูโร 2024 วันนี้นะครับ วันอังคารที่ 9 กรกฎาคมนะครับ เดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ 4 ทีมสุดท้ายนะครับ คู่แรกนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างสเปน ซึ่งตอนนี้เป็นเต็งหนึ่ง พบกับฝรั่งเศสนะครับ เกมนี้เล่นกันที่ Allianz Arena ในเมืองมิวนิกเวลาตี 2หรือว่า2นาฬิกาตามเวลาบ้านเรา เสมอได้ 90 นาทีต่อเวลาพิเศษอีก 30 นาที จากนั้นดวลจุดโทษชี้ขาด หาผู้ชนะกันต่อไปทันที เรียกว่ารู้ผลแน่นอนครับ ทีมแรกที่จะเข้าไปรอชิงสเปนหรือฝรั่งเศสเหมือนเช่นเคยครับ ใครแวะเวียนเข้ามาชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย และ ทุกท่านที่เข้ามาชมสามารถที่จะดาวน์โหลดไฟล์ภาพนะครับ มาประกอบการชมพรีวิวได้นะครับ ก็จะมีลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้นะครับอลองกดโหลด ไฟล์ภาพมาดูได้นะครับ ช่วงนี้ก็โหลดมาดูได้ฟรีเลยครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็ปลอดภัยนะครับ และ ชมแล้วก็ส่งคอมเมนต์เข้ามาแนะนำติชมได้หมดเลยนะครับ เพื่อที่เราจะได้นำไปปรับปรุง ในอนาคตต่อไปนะครับเอาละครับมาว่ากันที่เกมนี้เลยนะครับสเปนกับฝรั่งเศสว่ากันว่าเป็นบอลสายบุกเจอกับสายรับ เพราะว่าสเปนมาถึงตรงนี้เล่นไป 5 นัด เป็นทีมที่ยิงประตูได้มากที่สุด ในทัวร์นาเมนต์นี้เทียบเท่ากับเยอรมัน แต่ว่าเยอรมันตกรอบไปแล้วคือ 11 ประตู ส่วนฝรั่งเศส เป็นทีมที่เสียประตูน้อยสุดครับ เล่นมาถึงตรงนี้ 5 นัดเสียไปแค่ ประตูเดียวเท่านั้น แต่ว่าฝรั่งเศสยิงประตูได้น้อยมาก ยิงได้แค่ 3 ลูก แล้วก็ 2 ใน 3 เป็นการทำเข้าประตูเองของ คู่แข่ง 1 ประตูที่ได้มาจากลูกจุดโทษ จังหวะ open play ยังยิงไม่ได้ แต่พวกเขาเสียประตูเดียว ก็ไม่ใช่จากจังหวะ open play เป็นลูกจุดโทษเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวัดกันแล้วครับเกมทีมที่มีเกมรุกดีที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้ ที่เหลืออยู่นะครับก็คือสเปน กับทีมที่เล่นเกมรับได้เหนียวแน่นมากอย่างฝรั่งเศส ใครจะทำได้ดีกว่ากันในเกมรอบน็อกเอาท์แบบนี้นะครับว่ากันว่าประตูเดียว อาจจะชี้ขาดผลการแข่งขันได้เลย หรืออาจจะยืดเยื้อ ไปถึงต่อเวลาหรือดวลจุดโทษมาว่ากันทีนี้เราลองมาไล่ดูนะครับผลงานและฟอร์มการเล่นใน 5 นัดที่ผ่านมาไล่ในแต่รอบแบ่งกลุ่มนะครับสเปนเนี่ยอยู่ในกลุ่ม B ชนะทั้ง 3 นัดเลยนะครับเริ่มต้นชนะโครเอเชีย 3-0 ชนะอิตาลี 1-0 แล้วก็นัดที่ 3 ชนะแอลเบเนีย 1-0 3 นัดในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยชนะรวดเป็นทีมเดียวที่ชนะรวดเก็บ 9 คะแนนและ ไม่เสียประตูเลยครับยิงได้ 5 ไม่เสียประตูเลย เข้าสู่รอบ น็อกเอาท์นะครับ 16 ทีมสุดท้ายเสียประตูแรกครับเจอกับจอร์เจียเสียประตูแรกจากการทำเข้าประตูเองของโรแบงเลอนอกมองนะครับ แต่ก็ comeback กลับมาได้ 4 ประตูรวดนะครับตีเสมอจากโรดรีนำ 2-1 จากฟาเบียน ลูอิส แล้วก็ 3-1 จากนิโกวิลเลียม 4-1 จากดานี่โอโมซึ่งลงมาเป็นตัวสำรอง เข้าสู่รอบ quarter final ไปเจอกับเจ้าภาพเยอรมันสู้กันยาวถึง 120 นาทีนะครับเสมอกัน 1-1 ใน 90 นาทีดานี่โอโมซึ่งลงมาเป็นตัวสำรองแทนที่ของเปดรีที่เจ็บตั้งแต่ต้นเกมนะครับยิงให้สเปนขึ้นนำก่อน 1-0 แต่ว่าโฟเรนเวียตตัวสำรองของเยอรมันตีเสมอให้กับทีมอินซีเล็ก นาที 89 นะครับต้องลากเกมไปถึงต่อเวลาพิเศษแล้วก็เป็นดานี่โอโมที่เปิดให้กับมิเคลเมโนอีกหนึ่งตัวสำรองครับมงประตูชัยให้สเปนชนะ 2-1 นาที 119 นะครับนี่คือผลงานและก็ฟอร์มกันที่ยอดเยี่ยมของสเปนส่วนฝรั่งเศสนะครับอยู่ในกลุ่ม D ซึ่งเป็น Group of Death นะครับเริ่มต้นที่การเฉือนชนะออสเตรีย 1-0 เป็นการทำเข้าประตูตัวเองของมักซิมิเลียนโวเบอร์กองหลังของออสเตรียเกมที่ 2 เสมอเนเธอร์แลนด์ 0-0 และเกมที่ 3 เสมอโปแลนด์ 1-1 เกมเนี้ยเป็นเกมที่ ฝรั่งเศสเสียประตูนำก่อน 1-0 จากจุดโทษของคิลิยันเอ็มบัปเป้แล้วก็มาเสียจุดโทษคืนนะครับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ยิง ผ่านมือไม้ไม่ยอมเข้าไปแต่ว่าต้องยิงถึง2ครั้งครั้งแรกยิงไม่เข้าแต่ว่าได้ยิงใหม่นะครับเข้าสู่รอบน็อกเอาท์นะครับในรอบ 16 ทีมเจอกับเบลเยียมนะครับเกมก็เล่นกันสนุกสูสีพลิกไปพลิกมาก่อนที่ รองดันโคโรโมนี่ตัวสำรองจะยิงแล้วไปฉลับ ยานแฟร์ตองเกนเปลี่ยนทางเข้าประตูไปนะครับประตูเนี้ยเขาให้เป็นการทำเข้าประตูเองของยานแฟร์ตองเกนแต่เป็นประตูของฝรั่งเศสชนะ 1-0 เข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายเจอกับโปรตุเกสก็เล่นกันสนุกสูสีเกมก็พลิกไปพลิกมาแต่ไม่มีประตูเกิดขึ้น ทั้ง 90 และก็ 110 ทีเสมอ 0-0 ครับต้องชี้ขาดกันที่การดวลจุดโทษนะครับปรากฏว่า ฝรั่งเศส เป็นฝ่ายยิงก่อนทั้งๆที่ตอนเสี่ยงเหรียญเนี่ยโปรตุเกสชนะนะแต่ว่าโรนัลโดให้ ฝรั่งเศสยิงก่อนฝรั่งเศสยิงก่อน 5 คนเข้าหมดเลย ขณะที่โปรตุเกสยิงทีหลังพลาดไปหนึ่งก็คือชอเฟลิกก็เลยทำให้ฝรั่งเศส ยิงคนที่ 5 ชนะเข้าก็ชนะเลย ด้วยสกอร์ 5-3 ก็มาเจอกับสเปนเพราะฉะนั้นถ้าดูจากผลงานดูจากเส้นทางเนี่ย สเปนดูดีกว่าเลยนะครับพวกเขาชนะมาทุกนัดมีนัดหนึ่งที่ต้องเล่นถึง 120 นาทีส่วน ฝรั่งเศสมีชนะออสเตรีย นะครับใน 90 นาที ชนะเบลเยียมใน 90 นาทีแล้วก็ต้องนั้นเสมอแล้วก็ต้องดวลจุดโทษชนะโปรตุเกส ใน รอบที่แล้วนะครับสถิติในการเจอกันของ2ชาตินี้ถือว่าเป็นคู่รักคู่แค้นคู่หนึ่งนะครับใน วงการฟุตบอลระดับชาติในยุโรปนะครับ ถ้าเอาสถิติโดยรวมเนี่ย สเปนดีกว่า แต่เอาเฉพาะในทัวร์นาเมนต์ใหญ่นะครับก็คือฟุตบอลโลกกับฟุตบอลยูโรเนี่ยเจอกันเนี่ย ฝรั่งเศสทำได้ดีกว่านะครับสเปนเคยชนะฝรั่งเศสในฟุตบอลรายการเมเจอร์รอบสุดท้ายแค่ครั้งเดียว เป็นศึกยูโร 2012 ที่สเปนเป็นแชมป์นะครับชนะ 2-0 ชาบี้ อลอนโซ่ทำทั้ง 2 ประตูนะครับ ตอนนั้นเจอกันที่ เมืองโดเนตนะครับ ประเทศยูเครนนะครับนอกนั้นเจอกันนะฝรั่งเศสทำได้ดีกว่าครั้งแรกสุดเจอกันใน ยูโร 1984 ซึ่งฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพเจอกันรอบชิงครับฝรั่งเศสชนะไป 2-0 มิเชล พลาตินีกับบรูโน่ เบโลน ยิงกันคนละ 1 ประตู แล้วก็มาเจอกันอีกนะครับในยูโร 96 1996 รอบแบ่งกลุ่มนะครับอังกฤษเป็นเจ้าภาพนะครับเสมอ 1-1 ครับอยู่ที่จอเกฟยิงให้ฝรั่งเศสนำก่อนแต่ว่าโคเซหลุย คามิเนโรตีเสมอให้กับสเปนแบ่งแต้มกันไปนะครับแล้วก็โคจรมาเจอกันอีกในยูโร 2000 นะครับ ที่บรูช ประเทศเบลเยียมตอนนั้นเบลเยียมกับเนเธอร์แลนด์เป็นเจ้าภาพร่วมนะครับเจอกันในรอบ quarter final นะครับ ฝรั่งเศสชนะ 2-1 ครับ นำ 1-0 จากฟรีคิกของซีรินซีดาน สเปนตีเสมอจากลูกจุดโทษของไกสกาเมนเยตาท้ายครึ่งแรกยูจอเกฟยิง เสียบสามเหลี่ยม เสาแรกให้ฝรั่งเศสนำอีกครั้ง 2-1 แล้วก็ไคลแม็กเกิดขึ้นในช่วงทดเจ็บของครึ่งหลังนะครับฝรั่งเศส เสียจุดโทษนะครับ สเปนถ้ายิงเข้าก็จะลากเกมมาถึงต่อเวลานะครับแต่ปรากฏว่าราอูล กอนซาเลสยิงข้ามคานนะครับทำให้ฝรั่งเศสชนะ 2-1 และสุดท้ายเนี่ยฝรั่งเศสก็เป็นแชมป์นะครับก็จะสังเกตได้ว่า3ใน 4 ครั้งที่เจอกันในยูโรรอบสุดท้ายเนี่ย ผู้ชนะคือแชมป์ยูโร 84 ฝรั่งเศสชนะแล้วเป็นแชมป์ ยูโร 2000 ฝรั่งเศสชนะ สเปนในรอบ 8 ทีมสุดท้ายฝรั่งเศสก็เป็นแชมป์นะครับยูโร 2012 สเปนชนะฝรั่งเศสนะครับในรอบ 8 ทีมสุดท้ายสเปนก็เป็นแชมป์มีก็แต่ยูโร 1996 นะครับที่เสมอกัน นะครับแล้วก็เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายไปทั้งคู่แล้วก็ตกรอบ 8 ทีม สุดท้ายนะครับ มีฝรั่งเศสที่ไปถึงรอบรองนะครับสเปนแพ้อังกฤษเลยในรอบ 8 ทีมคือไปไม่ถึงลงดาวทั้งคู่นะครับยังเคยเจอกันอีกนะครับในรายการสำคัญคือฟุตบอลโลกนะครับฟุตบอลโลก 2006 ที่ เยอรมันเป็นเจ้าภาพนี่แหละ เจอกันในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับปรากฏว่าสเปนแพ้ฝรั่งเศสนะครับ1-3 นำก่อนด้วยจากจุดโทษของดาบิด บียา แล้วก็โดนฟองลิเบอรี่ตีเสมอช่วงท้ายครึ่งแรกและครึ่งหลังนะครับฝรั่งเศสเล่นดีกว่ามาได้ 2 ประตูในช่วงท้ายเกมจากปาติกเวียร่าและซีดินซีดาน นี่คือรายการเมเจอร์นอกจากนั้นยังเจอกันอีกในฟุตบอลยูเอฟ่าเนชั่นส์ลีกนะครับ รอบชิงชนะเลิศปี 2021 ไปเล่นกันที่ประเทศอิตาลี เกมชิงเจอกันที่ จูเซเป้เมซ่าหรือว่าซานซีโร่ในเมืองมิลาน ฝรั่งเศสก็ชนะ 2-1 นะครับ สเปนนำก่อนด้วยแต่ว่าฝรั่งเศสก็ พลิกกลับมา ยิง 2 ลูกชนะนะครับเป็นแชมป์ไป เพราะฉะนั้นเนี่ยในรายการเมเจอร์ที่เจอกันนะครับสเปนชนะฝรั่งเศสแค่ครั้งเดียว นอกนั้นฝรั่งเศสทำได้ดีกว่านะครับ ไม่ชนะก็เสมอหนักไปทางชนะด้วย ไม่ได้หมายความว่าเกมนี้มันจะเข้าอยู่รอบเดือนนะครับ แต่ว่าอดีต คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว เพราะฉะนั้นใจเนี่ยฝรั่งเศส ก็ต้องบอกว่าถ้าเขาย้อนกลับไปดูรุ่นที่พี่ที่ทำไว้ หรือแม้กระทั่งรุ่นหลังๆ รุ่นที่ไม่นานเนี้ยอย่างปี 2021 เนี่ย เจอกันในรายการเมเจอร์แบบนี้นะครับ ฝรั่งเศสทำได้ดีกว่าสเปน เพราะฉะนั้นผมว่าฝรั่งเศสของเดชองก็ ค่อนข้างจะมั่นใจแหละ แต่ว่าสเปนนะครับ คนที่ คุมทีมแล้วแพ้นะครับ คุมทีมแล้วแพ้ ในนัดชิงเนชั่นส์ลีกก็ไม่ใช่หลุยส์เดลาฟอนเต้นะครับ ก็เป็นหลุยส์เอนริเก้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเป็นเดลาฟอนเต้และเกมของสเปนค่อนข้างจะดุดันนะครับ มันเห็นได้ชัดเจนนะครับกับการเล่น 5 นัดที่ผ่านมาเนี่ย สเปนเล่นเข้าฝักทีมไหนก็หยุดลำบาก เพราะฉะนั้นพวกเขาก็มั่นใจก็คงจะสู้กันสนุกนะครับตามสไตล์การเล่นของทั้ง2ทีม แต่ทีเนี้ยในเรื่องของความพร้อมเนี่ย สเปนดูจะมีปัญหานะครับ อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับ มีผู้เล่นที่ติดโทษแบน2คนตอนแรกเนี่ย มีความคลาดเคลื่อน ตรงอาบาโรโมราต้าว่าโดนใบเหลืองในเกมกับเยอรมันหรือไม่ปรากฏว่าไม่โดนนะครับ เพราะฉะนั้นมีนักเตะที่จะติดโทษแบน2คนก็คือโรแบงเลอนอกมองนะครับ เซนเตอร์ด้านขวาจากเรอัลโซเซดัดแล้วก็ดานิเอลกาบาคาว แบ็คขวาตัวเก่าจากเรอัลมาดริด คือกาบาคาวเนี่ยเขาก็โดน ใบเหลืองนะครับในเกมกับเยอรมัน ตอนโดนใบเหลืองเนี่ยก็ถือเป็นเหลืองที่2แล้วยังไงก็แบน ในรอบรอง และดันไปโดนเหลืองซ้ำอีกเป็นเหลืองแดงในช่วงทดเจ็บของช่วงต่อเวลาพิเศษโดนไล่ออกด้วย แต่ว่ามีการยืนยันจากยูเอฟ่านะครับว่า จะโดนแบนแค่นัดเดียวก็คือ นัดรอบรองนี่แหละ หมายความว่าถ้าเกิดสเปนเข้าไปชิงเนี่ยทั้งเลอนอกมองแล้วก็กาบาคาว จะกลับมาเล่นได้ในรอบชิงชนะเลิศ หายไป2คนเท่านั้นยังไม่พอนะครับยังขาดเปโดร กอนซาเลส โลเปส เปรดีมิดฟิลด์ตัวรุกจากบาร์เซโลนาที่เจ็บเข่าตั้งแต่ต้นเกมจังหวะที่โดนโทนี่โครสเข้ามาเสียบเจ็บที่เข่าซ้ายนะครับ ไม่ สามารถที่เรียกความฟิตกลับมาได้ทันแน่นอนในระหว่างทัวร์นาเมนต์นี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเปลี่ยนทีมอย่างน้อย3ตำแหน่งนะครับจากชุดที่เล่นกับเยอรมันแถม ฟาบิลูอิสคนที่เล่นได้เด่นมากในทัวร์นาเมนต์เนี้ยก็ถูกเปลี่ยนออก ในช่วงต่อเวลาพิเศษ ก็ข่าวก็บอกว่า มีปัญหาในเรื่องของสภาพความฟิตเล็กน้อยแต่น่าจะเล่นได้นะครับ โดยนะครับถ้าฟาบิลูอิสเกิดไม่พร้อมจริงๆก็จะเป็นมิเคลเมริโน ฮีโร่คนมงประตูชัยให้ทีมชนะ เยอรมันนั่นแหละที่จะลงไปเสียบแทนนะครับและการเล่นก็เมื่อเป็นดานิโอโมนะครับที่น่าจะต้องลงมาเล่นแทนเปดรีเนี่ย ตำแหน่งการยืนก็คงจะเป็น 4-2-3-1 กับเต็มตัวเลย แล้วก็ใช้โรดรียืนคู่กับฟาบิโลอิส แต่ถ้าไม่ฟิตก็จะเป็นมิเคลเมริโน ส่วนตัวริมเส้นก็จะเป็นเจ้าหนูลามินยามาลอยู่ทางขวาทางซ้ายก็จะเป็นนิโกวิลเลียมเหมือนเดิมหน้าเป้าก็คืออาบาโรโมราตา แผงหลังนี่แหละครับที่ต้องปรับ ในตำแหน่งคู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ยนาโชเฟนันเดสนะครับก็คงจะได้เล่นเป็นตัวจริงคู่กับเอเมริกลาป็อกเหมือนกับที่ลาฟอนเต้เปลี่ยนเอานาโชลงมาเล่นแทนลาป็อกในครึ่งหลัง ของเกมที่เจอกับเยอรมันเพราะเขาโดนเหลืองแต่ครึ่งแรก แล้วมันสุ่มเสี่ยงต่อการโดนเหลืองที่2ก็เลยเปลี่ยนเอานาโชลงไปเล่นนะครับแบ็คขวาอันนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่า จะต้องเป็นเคซุสนาบาสนะครับนักเตะวัย38 ปี ที่ลงมาเล่นนะครับ ก็เคยเล่นมาแล้วในเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดที่3ที่เจอกับแอลเบเนีย เล่นได้ครับแต่ว่า จะไหวไหมในการดวลกับตัวรุก ที่มีความเร็วทางด้านซ้ายของฝรั่งเศสซึ่งน่าจะเป็นเอ็มบัปเป้ตรงนี้แหละเป็นจุดที่น่าสนใจมากนะครับเคซุสนาบาจะต้องเล่นเป็น แบ็คขวาส่วนแบ็คซ้ายก็ยังเป็นมาร์โกกูเรยาขณะที่ฝรั่งเศสนะครับข่าวดีก็คือไม่มีผู้เล่นตัวหลัก ที่มีอาการบาดเจ็บเลย แล้วก็ยังจะได้อาเดียงราบิโอกลับมาจากโทษแบนด้วยไม่มีใครติดโทษแบนเพราะฉะนั้นเนี่ย นักเตะทุกคนนะครับก็สามารถลงซ้อมได้เต็มที่ก็อยู่ที่ดิเดเดชองจะ เลือกใครลงเล่นเป็น11คนแรกจะวางแท็กติกอย่างไรดูเหมือนว่านะครับเกมนี้ อาเดียงราบิโอ จะกลับมาเป็นตัวจริง แม้ว่าเอดูโดกามาวินกาจะเล่นได้ดีนะในเกมกับโปรตุเกส แต่ด้วยประสบการณ์แล้วก็ด้วยความสมดุลนะครับ ของเกมทางซีกซ้ายเนี่ยอาเดียงราบิโอน่าจะได้เล่นก่อนนะครับตรงกลางคงไม่เปลี่ยนครับอาเดียงราบิโอ โอเรียงชูอามินีและทางขวาก็จะเป็นเอ็นโกโลกองเต้เช่นเดียวกันกับแผงหลังเนี่ย ที่เล่นมา5นัดแล้ว เดชองไม่เปลี่ยนเลยนะครับแบ็คขวาเป็นชูนสกุนเด้แบ็คซ้ายเป็นเตวแอกนองเดสคู่เซนเตอร์แบ็กดาโยอูปาเมกาโนกับวิลเลียมซาลิบาและประตูก็ยังเป็นไมเมยอง นัดนี้มีความเป็นได้ที่จะเปลี่ยน <coughs> ตัวรุกครับ <coughs> ข่าวดีคือมาร์กุสตูรามกลับมาฟิตสมบูรณ์แล้วนะครับซ้อมได้เต็มที่แล้ว แต่ รองดานโคโลมูอานี่ น่าจะได้โอกาส ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงต่อเอ็มบัปเป้เป็นตัวจริงต่อแน่นอนนะครับ ส่วนที่ว่าจะสวมหน้ากากลงเล่นต่อหรือจะถอดหน้ากากแล้วอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ <coughs> อาจจะปรับ <coughs> อาจจะเปลี่ยนก็คืออองตวนกรีซมันที่ ฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับน่าจะหลุดเป็นตัวสำรองอีกหนึ่งครั้ง เคยหลุดเป็นสำรองมาแล้วในรอบ แบ่งกลุ่มนะครับนัดที่เจอกับเนเธอร์แลนด์นะครับแล้วก็ทำให้กรีซมันหัวเสียเป็นอย่างมากกับการถูก drop เป็นตัวสำรองนะครับนัดนี้ <coughs> ข่าวบอกว่า น่าจะนั่งก่อนแล้วก็เป็นอุสมันเดมเบเล่คนที่ลงมาเล่นเป็นตัวสำรองในเกมกับโปรตุเกสและเล่นดีมาก สุดท้ายได้รับเลือกให้เป็น Player of the Match ด้วย เพราะฉะนั้น แทคติกการเล่นน่าจะปรับมาเป็น 4-3-3 เต็มตัวอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ 3 ตัวรุกเนี่ยก็จะเป็นอุสมานเดมเบเล่อยู่ทางขวา ตรงกลางเป็นลองดานโคโรมูนี่และทางซ้ายเป็นคีเลียนเอ็มบัปเป้ซึ่งเป็น 3 ตัวรุกจาก ปารีสแซงต์แชร์กแมงจากฤดูกาลที่ผ่านมา เพราะว่าในฤดูกาลหน้าเนี่ย คนหนึ่งไม่อยู่แล้วนั่นก็คือเอ็มบัปเป้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย 11 คนแรก ตามคาดนะครับของเกมคู่นี้ที่เราน่าจะได้เห็นนะครับ สเปน 4-2-3-1 ครับ ประตูเป็นอูไนซีมอน กองหลังแบ็คขวาเป็นเคซุสนาบาส คู่เซนเตอร์แบ็กนะครับเป็นนาโชเฟนันเดสกับเอเมริกลาป็อก แบ็กซ้ายคือมาร์กูกูเรยากองกลางนะครับมิดฟิลด์ตัวรับโรดิโกเอเนเดสโรดี้ยืนกับฟาเบียลูอิส แล้วก็ตัวรุกทางขวาเป็นลามินยามาตรงกลางเป็นดานี่โอโมและทางฝั่งซ้ายเป็นนีโกวิลเลียมส์ หน้าเป้าก็คืออัลบาโรโมราตาแล้วก็มีหลุยเดลาฟูนเต้เป็นเทรนเนอร์ ส่วนฝรั่งเศสนะครับก็จะเล่นในระบบ 4-3-3 ประตูเป็นไมค์เมยอง กองหลังแบ็คขวาเป็นชูนสกุนเด้คู่เซนเตอร์แบ็กดาโยอุปาเมกาโน กับวิลเลียมซาลิบา แบ็กซ้ายเป็นเตโอแอกนองเดส กองกลาง ทางขวาเป็นเอ็นโกโลกองเต้ ตรงกลางเป็นโอเรเลียงชูอาเมนีทางซ้ายเป็น อาเรียงราบิโอ แล้วก็ 3 ตัวรุกด้านบนนะครับ อุสมันเดมเบเล่ รองดานโคโลมัวนี่ และ คียันเอ็มบัปเป้ มีเดเดเดชองนะครับเป็นเทรนเนอร์ ผู้ตัดสินสลับโกวินชิตจากสโลวีเนีย ต้องบอกว่าสูสีครับ ถ้าใครชอบบอลเกมรุกก็น่าจะแล้วเชียร์สเปนก็ลุ้นสนุกอะน่าจะเป็นฝ่ายครองเกม เปิดเกมรุกบุกใส่ ส่วนคนเชียร์ฝรั่งเศสก็อาจจะเป็นเกมที่อึดอัดเพราะยังไงก็จะเป็นสเปนบุกนี่แหละ ฝรั่งเศสตั้งรับ แต่ทีเนี้ยการตั้งรับของฝรั่งเศสที่ผ่านมาพวกเขาเหนียวแน่น นะครับ เสียประตูแค่ลูกเดียวจากลูกจุดโทษด้วย จังหวะ open play ยังไม่เคยเสียประตู และเกมเนี้ย ผมว่าตัวรุกของฝรั่งเศสมีโอกาส เยอะเนื่องจากว่าแท็กติกการเล่นของสเปนหลังจะดันขึ้นสูงเล่นแบบ high line แล้วก็ gegenpressing นะครับเล่น high pressing เลยเสียบอลตรงไหนลุมแย่งบอลตรงนั้น เพียงแต่ว่านี่คือการลงเล่นนัดที่ 6 ในทัวร์นาเมนต์นี้แล้วน่าสนใจว่า สภาพร่างกายของผู้เล่นตัวหลักๆนะครับที่พอจบแต่ละแมตช์ก็ต้องฟื้นฟูสภาพร่างกายกันยกใหญ่นะ จะยังวิ่งได้เยอะเหมือนเดิมหรือไม่ และเจอกับบอลที่เคี่ยวอย่างฝรั่งเศสเนี่ยเสียไปแล้วจะลุมแย่งบอลคืนกลับมาตรงนั้นได้ไหมถ้าแย่งคืนกลับมาไม่ได้ แล้วฝรั่งเศสเปลี่ยน จาก รับเป็นรุกจังหวะ transition ทำได้เร็ว แล้วก็ทิ้งบอลหรือส่งบอลขึ้นมาให้ ตัวรุก ซึ่งคาดว่าจะเป็นเดมเบเล่โคโลมัวนี่และเอ็มบัปเป้เนี่ยน่ากลัวนะ ไปตรงจุดไหนก็น่ากลัวเพราะทั้ง 3 คนมีความเร็วมีความคล่องตัว1ต่อ1ไปได้ โดยเฉพาะเอ็มบัปเป้ ถ้าต้องดวลกับนาบาสตัวต่อตัวเนี่ยน่าเป็นห่วงนะนาบาสอาจจะไม่ทันความเร็วความสดของ เอ็มบัปเป้ผมว่าตรงนี้น่าเป็นห่วง แต่ถ้าเกิดว่าสเปน บุก ขึงกดจนฝรั่งเศสโงโหไม่ขึ้นบอลขึ้นมาไม่ถึงกองหน้าอันนี้ก็น่าคิดว่าจะยันอยู่ไม่อยู่ เพราะว่าสเปนก็มีทีเด็ดลามินยามาลเนี่ยเด็กก็จริงแต่ว่าเล่นนิ่งแล้วก็ทีเด็ดของเขาคือการให้บอลแม่น เซนบอลฉลาดแล้วก็มีลูอิสโลดี้คุมเกมตรงกลางมีโอโมลูอิสเนี่ยพร้อมจะสอดเข้าไปยิงประตูจากแถว2มีนิโก้วิลเลียมที่ทั้ง เร็วทั้งคล่องแล้วก็เซนฟุตบอลสูงเพราะฉะนั้นเกมรุกของสเปนดูน่ากลัว อย่างที่ผมบอกนะครับอยู่ที่ สเปน บุกแน่ มีโอกาส ก่อนแน่ในช่วงต้นๆทำได้ไหมถ้าได้ ก็จะกดดันฝรั่งเศสแน่แต่ถ้าเกิดบุกเข้าไปเจาะไม่เข้าเหมือนชนกำแพงเตะบอลชนกำแพงแล้วจังหวะที่ฝรั่งเศสจะโต้เนี่ยพวกเขาจะมีโอกาสเพราะว่าฝรั่งเศส อาจจะไม่มีกองกลางที่จ่ายบอลเข้าทำ ที่ดีนัก แต่ถ้าพวกเขาเอาบอลขึ้นไปถึงตัวรุกได้ความสามารถเฉพาะตัวพื้นที่ที่มีเยอะเนี่ยมันจะมีโอกาสเพราะฉะนั้นจะเป็นการวัดกันของจุดนี้ซึ่งผมดูแล้ว เกมนี้มีโอกาสที่จะออกได้ทุกหน้าเลยถ้า สเปนเล่น top form เกมรุกไหลลื่นฝรั่งเศสเอาไม่อยู่ก็เสร็จ แต่ถ้า บุกเข้าไปเจาะไม่เข้าโดนสวนกลับก็มีโอกาสโดนน็อกหงายท้องได้เหมือนกันหรือเกมอาจจะตึงๆ ทำอะไรกันไม่ได้คล้ายๆกับเกมที่ ฝรั่งเศสเล่นกับโปรตุเกสแล้วก็ต้องยืดเยื้อไปถึงต่อเวลาหรืออาจจะยิงกันได้แต่ก็อาจจะยิงกันได้ไม่มากอาจจะยิงกันฝั่งละลูกแล้วก็ต่อเวลาเป็นไปได้ซึ่งผมมองว่า เกมคู่นี้ โอกาสที่90นาทีจะจบลงด้วยการเสมอเนี่ย มีสูง แล้วก็ลากไปถึง ต่อเวลาแต่ถ้าภาพรวมทั้งหมดนะครับเอาจริงๆชอบการเล่นของ สเปนแต่ด้วยสภาพทีมที่ไม่สมบูรณ์แล้วมาเจอกับฝรั่งเศส ที่เก๋าแล้วผมใช้คำว่าเขี้ยวลากดิน สเปนมันเป็นพวก สายเลือดใหม่เป็นกระทิงหนุ่มนะครับ ผมเกรงว่ายืดเยื้อไปแล้วเนี่ยเสียดสีกันไปเนี่ย สเปนจะยุบ ฝรั่งเศสมีโอกาสคือถ้าให้เลือกว่าทีมใดจะเข้าไปชิงเนี่ยผมว่าฝรั่งเศส มีโอกาสมากกว่าแต่ใน90นาทีเนี่ยคาดว่าน่าจะเสมอ น่าจะลากไปน็อก ในช่วงต่อเวลาหรือไม่ก็ ดวลจุดโทษผมมองแบบนี้นะครับส่วนทุกท่านที่เข้ามาชมมองยังไงก็ส่งคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับส่วนสกอร์ที่ผมคาดนะครับแล้วก็ทัศนะ ในหลากหลาย แง่มุมอื่นๆนะครับรวมไปถึงสถิตินะครับแล้วก็ผังผู้เล่น ที่คาดก็สามารถที่ดาวน์โหลดไฟล์ภาพมาประกอบการชม ได้เหมือนเดิมแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วก็ คอมเมนต์เข้ามาแนะนำติชมกันได้นะครับ ส่วนวันนี้ก็เท่านี้ครับขอให้ทุกท่านสนุกสนานกับการลุ้นการเชียร์ฟุตบอลในคู่นี้ แล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่เที่ยงตรงนะครับอีกหนึ่งคู่ในรอบรองชนะเลิศนะครับเดินลงสนามเวอร์ชั่น เกาะติดศึกยูโร 2024 คู่ระหว่างเนเธอร์แลนด์กับอังกฤษวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ถ้าอยากได้ข้อมูลแบบจัดหนักจัดเต็มแบบนี้ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน รับรองว่าจะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของช่องคุณฉุยแชนแนลแน่นอน ฝากไว้ด้วยนะครับ